วันนี้ ก็ได้สั่งรอกตัวใหม่มา สไปเดอร์ใบสันนะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาท จะมารีวิวให้ดูเห็น เพราะว่ามี spool ตื้นแถมมา ลองดูนะครับ เปิดเลย สั่งจาก Shopee แป๊บนึง โอ้โห เปิดกล่องแล้วสภาพ กล่องมัน เหมือนอะไรกระแทกมา เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ไหน รอบสาม เจ็ดสามหนึ่ง กำลังเบรกแปดกิโล อันนี้เราจะมา เปิดให้ดูนะครับ มาข้างนอก บรรยากาศ ฝนกำลังตกเลยครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ชมกันนะครับ อันนี้ผมสั่งขวามา สไปเดอร์ใบสัน เป็ดโอ้โห กล่องมีรอยนะครับ นี่ทะลุ แต่ว่า ข้างในไม่รู้จะเสียหายหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็น สปูลตื้นนะครับที่เขาแถมมานี่ แปดร้อยเก้าสิบบาท ได้สปูลตื้นด้วย ราคาน่า น่าลองนะครับ เดี๋ยวลองดูระบบข้างในมันจะเป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรครับ มี โอ้โห เป็นรอย น่าจะเกิดจาก อืม กล่องก็เป็นรอย ดูเดี๋ยว ถ่ายให้ดู เป็นรอยหรือเปล่า เฮ้ยเพิ่งสั่งมานะเว้ย มีตำหนิไหม เอาดูนะครับ ช่วยช่วยดูผมหน่อย มีตรงไหนแตกไหมเอ่ย อืม โอ้โห ลื่นมาก หมุนไม่มีเสียง ต่างจากรอกจีนราคาห้าหกร้อยทั่วไปเลยนะครับ รอกใบสันตัวนี้ ทำมา ค่อนข้างเนียบดูครับ ถ้าตกน้ำไปนี่ ทำมาค่อนข้างเนียบครับผม แต่ละจุดแต่ละจุดนี้เนียนมาก แล้วแขนหมุนก็พอดีครับ น้ำหัวจับก็ทำมาสวย ถือว่าสวยมากครับในราคานี้ เดี๋ยวผมลองใส่คัน ตัวเก่าของผมให้ดู นี่ครับคัน คันก็ใบสันครับผม คันก็ใบสัน รอกก็ใบสัน อืมฝน ใส่ไปกับคันใบสันแล้วก็ อืม เข้ากันดี ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง เข้ากันดีครับผม เดี๋ยวมาลองใส่สายให้ดู ตอนนี้ผม จะลองใส่สาย นี่ สาย พี อี V B A S สองจุดศูนย์ พี อี สอง ครับผม สาย V B A S พอดีมัดช็อกมัด เดี๋ยวลอง ใส่เข้าไปให้ดู มาถ่ายข้างนอก <laughs> พอดี ออกมาดู หมายตกปลาด้วยครับ ใส่ถูกหรือเปล่ากึบ เอาเราเขามัดยังไง ผมก็ไม่ เดี๋ยวผมเปิดฝาข้างมัดเอาดีกว่า นี่ฝาข้างเปิดอย่างนี้นะครับ เห็นเขาพาเปิดตรงนี้ อ้าวหมุนไม่ไป สวยแล้ว ฝาข้างผมเปิดไม่ได้ อึ แล้วก็ดึงออกตรงๆเลยครับ ขยับนิดนึงขยับนิดนึง ออกมาแล้วครับฝาข้าง เดี๋ยวขออนุญาตเอาฝาข้าง ใส่ถุงไว้ก่อน มัดสปูน ถ่ายมือเดียวมัดค่อนข้างลำบากครับผม ต้องถอดมัดแบบนี้แหละ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวผม ลองตีเล่นเลยนะครับ ลองดูเลย ใช้งานจริงเลยครับ ขออนุญาต นะครับใส่มือเดียวด้วย กอสายเข้าก่อน กอสายก็ต้องเอามือช่วยจับนะครับให้สายมัน ให้สายมัน แน่นๆครับเวลาเราตีมันจะได้ ผม ใส่ทีละห้าสิบเมตรผมลองใส่ห้าสิบเมตรได้ดู ตอนมุ่นนี้ก็ รู้สึกว่า อ่าครบห้าสิบเมตรแล้วครับ ฝนมาแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวผมต่อ กบ ตีนแตะตีให้ดูนะครับว่ามันจะไกล ประมาณไหน มาชมกันนะครับ อันนี้ปรับต้องปรับหน่วงก่อนผมปรับไปที่ประมาณ เบอร์ห้าครับผม โอ้โห ก็ ยังไม่ไกลนะครับผมก็ไม่กล้าหวดแรง โอ้โหหมุนนี่ค่อนข้างลื่น โอ้ไปไม่ไม่ไปแล้วครับลมมา โตลมนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมหวดอีกฝั่งหนึ่งครับ ยังไม่ได้ปรับคอน spool เลยครับ ปรับไปที่เบอร์แปดแล้วกัน โอ้ โหต้องขอต้องขอ จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝนไล่แล้วครับผม มาแล้วโอ้ยกลับกลับกลับ